This is all we know.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไลน์เกมเศรษฐีที่น่ารักทุกท่านนะครับผม หลังจากที่ผมไปเก็บคูปองนี่มานะครับผม คูปองตาประทับนะครับผมจะมาเปิด top 7นะครับผม top 7เครื่องรางนะครับดูดิว่าจะได้อะไรมั่งนะครับผม มันมีแบตเตอรี่สยองขวัญใช่ไหม เนี่ยมีผ้าคลุมมีหลุมดำเกาะเหล็ก นี่แล้วก็แบตเตอรี่สยองขวัญแล้วก็กำปั้น หมัดจรวดครับแล้วก็หมัดเคาน์เตอร์แล้วก็หุ่นยนต์ผู้พิชิตนะครับผม อ่ะเปิดกันเลย หมัดเคาน์เตอร์นะครับผม หมัดจรวด top 7 top 7หมัดเคาน์เตอร์นะครับผม ธงนะครับหุ่นยนต์ผู้พิชิต มาต่ออีก2ครั้ง แบตเตอรี่สยองขวัญ มาให้ลูก หมัดเคาน์เตอร์อีกแล้ว อ๋อกดผิด มาลูก หุ่นยนต์ผู้พิชิตนะครับผม ก็เปิดไป6ครั้ง ไม่มาเลยนะครับแบตเตอรี่สยองขวัญ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปละบ๊ายบาย